ตอนเปลี่ยนบ้านให้เป็นหุ่นยนต์
ลาลาลาไปทำการบ้านกับชิซุกะไปทำการบ้านกับชิซุกะ
ไงโนบิตะจะทำการบ้านช่วงปิดเทอมเหรองั้นก็มาทำในบ้านฉันก็ได้นะ
เออ ไม่ไม่เป็นไรหรอก
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะที่บ้านก็เลยไม่มีใครอยู่เลยสักคนเดียวอ่ะสบาย
ก็ ก็ก็บอกว่าไม่เป็นไรไง
นี่คนที่ไม่ยอมรับความหวังดีจากคนอื่นน่ะฉันเกลียด เกลียดให้สุดเลยรู้เปล่า
โอ้ย อ้าอ้าโดราเอมอนรู้หรือเปล่าว่าโนบิตะเข้าไปไหนอะ
ฮะ อ๋อเออหมอนั่นยังไปไม่ถึงบ้านเธออีกเหรอเนี่ยฮะ
อ้าว
เออเออฮะ
อ๋อ นั่นเสียงโนบิตะนี่นา
เอ๊ะทำไมมาอยู่ในบ้านใจแอนได้แล้ว อะไรนั่นเนี่ยฮะโดนบังคับให้เฝ้าบ้านกับทำความสะอาดบ้านเหรอ
อ๋อถ้างั้นฉันจะช่วยเองนะ
ชิซุกะจ๋า
เดี๋ยวเสร็จแล้วมาทำการบ้านด้วยกันนะฉันกลับไปเอาของก่อนแล้วกัน
ชิซุกะนี่ใจดีจังเลย
<laughs> อ่าดีละเรื่องของบ้านก็ให้บ้านทำเองดีกว่า หุ่นยนต์บ้าน อ่าเอาตรงนี้แล้วกันนะ เอ๊บเออ เออจะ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 เอาโอ้โอ้โอ้ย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 
โดราเอมอนเร็วๆหน่อยสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอดทนหน่อยนะโนบิตะเดี๋ยวก่อนจิ๊บจิ๊บอึ๊บอึ๊บจิ๊บอ่ะอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยหนักนะ อ้าวโอ๊ยโอ๊ยแผ่นดินไหวเหรอ
โอ้ ย เฮ้ยไม่ใช่หรอกบ้านหลังนี้กลายเป็นหุ่นยนต์ไปแล้วอ้อ
อ้า
เออเออเออ เออนี่นี่คุณบ้านถ้าเป็นหุ่นยนต์แล้วก็ช่วยตอบหน่อยสิจือ
ฉันคือบ้านหลังนี้ฉันได้กลายเป็นหุ่นยนต์แล้ว
เจอฮ่านี่ไงเห็นไหม้
โอ
ว่าแต่ว่าตอนนี้นะตัวนายดูรกเลอะเทอะไปหมดเลยล่ะ
จริงด้วยจะเก็บกวาดเดี๋ยวนี้แหละ
โห โอ้
โอ้โห
ว้า
จัดการเรียบเลย
ว เออเออ บ้านนี้รักความสะอาดจังเลยเนอะ
นั่นน่ะที่ไม่เหมือนใจแอนเลยเนาะ
รอนานไหมจ๊ะ อ้า อ้า โอ้ โอ้ย เป็นประตูอัตโนมัติเหรอ โอ้โห โอ๊ยอะโอ๊ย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  อะ เองได้ เอ๊ะ โอ้ ฮะ ฮะ
ไงชิซุกะ
อ่าเข้ามาสิ
เก่งจังเลยเก็บกวาดแค่สองคนเหรอเนี่ย
<laughs> ไม่อยากบอก
ไม่ใช่หรอกบ้านหลังนี้เป็นคนเก็บกวาดเอง
เอ๊ะ
ขอโทษนะที่ใจแอนทำให้พวกเธอเดือดร้อนเขาไม่ใช่คนเลวอะไรหรอกอย่าไปโกรธเขาเลยนะ
ไม่โกรธแล้วค่ะยังไงก็เป็นเพื่อนกัน
นี่คุณบ้านพวกเราอยากทำการบ้านหน่อยนะ
เดี๋ยวจัดให้ทำได้เลย
เอ้ย
เอ้ยยอดไปเลย
ค่อยมีแรงขึ้นทำการบ้านหน่อย
เออ
เอ้ยเบื่อแล้วว่ะ
อ๋อ
อ้าว
ฮะ
อ๋อ
ว้า
ว้า
วโอ้โหรู้ใจจริงๆเลย
ฮ่าฮ่า
เป็นบ้านที่ใจดีมากเลยนะขอบคุณมากนะคะ
ฮ่าชื่นใจ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
โอ้โหฮ่าฮ่าเขินใหญ่เลยเหรอ
ประทานโทษ
จะเออ
ช่วยอุดหนุนฉันหน่อยจะได้ไหม
เออ
เออเอ้ย
อะไรอ่ะ
เออคือคือคือผมแค่มาเฝ้าบ้านให้เขานะครับ
เออเออว่าไงนะ
ใช่
อะ
เอาหน้ายังไงก็ซื้อสักอย่างสิ
อะ
เจอเจอเอ้ยอยากกลัวกลัวครับเอ้ย
เอ้ย เออ
อืมถ้าไม่ยอมซื้อเจอดีนะ
จ่ายไม่อยากเจอไม่อยากเจอ
นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะ บอกให้หยุดเออ
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เอ้ยเออ
โอ้ย เจ็บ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 หน่อยทำแสบนั่นนะพวกแก เออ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 โอ้นี่เออเอออะไรกันเนี่ย เออ เฮ้ยอย่านะอย่าเอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋อเฮ้ย อ๋อ เฮ้ยอ๋อนี่โอ้ยบ้านผีสิงไม่ไหวกลัวแล้วจ้า
ฮ่า <laughs> นายเนี่ยเป็นบ้านที่ยอดเยี่ยมจริงๆเลย
ขอบใจนะ ถ้าทำการบ้านเสร็จแล้วก็ออกไปเล่นข้างนอกสิ ฉันจะเฝ้าบ้านให้เอง
โอ้ยใจดีจัง
เจิญไปเล่นได้เลย
เออ ฮ่า เย้
เยี่ยมเลย
เย้ เย้
จะตีให้กระจุยเลย
ไปเล่นเกมที่บ้านฉันกันเถอะ
ฮ่าเย้
ฮะ
นะไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไอ้โนบิตะสัญญาว่าจะเฝ้าบ้านฉันไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าบ้านเขาเฝ้าตัวเองได้แล้วนะ <laughs>
เอ๋
เอาเครื่องมือหากินจะคืนมา ขอร้องแล้วครับคืนให้ผมเถอะครับ จะเออ ถ้างั้นกราบลาละ
อะ โอ้ เฮ้ยจริงด้วยแฮะ เออ โอ้ สะดวกสบายดีจังแบบนี้แถมรู้ใจต่างหากแล้วเนี่ย เอาละไหนๆก็ไหนๆแล้วน่าจะเปลี่ยนบ้านโทรมๆนี่ให้กลายเป็นบ้านใหม่ไปเลยดีกว่านะ แบบนี้ไม่ใช่หุ่นยนต์บ้านหรอกต้องเรียกว่าหุ่นยนต์บูด <laughs> ดูทำหน้า เจ้าเอ๋ยเฮ้ยสั่นสั่นอ้าวลอยเฉยวาย เออ เออทำอะไรเนี่ยเปิดให้ฉันเข้าไปนะ เฮ้ยดึงไม่ออก อะไรอะไรโอ้โหน้ำเชื่อ ช่วยด้วย
อะไรบ้านไม่ยอมให้เข้าเหรอ
เพราะฉะนั้นฉันจะไปอยู่บ้านแกแทน
อะไร
จะมาแบบนั้นไม่ไหวอะมั้ง
อ้าว บ้าบ้านฉันก็ไม่ได้หรอกจ้ะ
เออเออเออเข้าใจแอนดันพูดไปดีกับบ้านก่อนเองนี่นะไปขอโทษแล้วก็คืนดีกับเขาสิ
ใครจะไม่ยอมขอโทษกันล่ะ
อ้าว
อ้าวโอ้ย
เออ เออตัวเองอ่ะ
คือตอนว่าตอนนี้ลูกโอกำลังเรียนภาษาฝรั่งเศสอยู่ที่โรงเรียนกวดวิชานะจ๊ะ
เสียงคุ้นๆ
อ๋อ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 
จริงเหรอ ฮะ ฮะ เชื่อ
เออ
ว้าเออ เฮ้ยน้อยหน้าแบนเลย น้อยแก
มานอนตอนนี้มันเกะกะเรานะ
ใช่ โอ้ไอ้นั่นดูทำอะไรเนี่ย
แปลกคนจัง
เนอะดูสิ
ทำไมไม่เข้าบ้านนะ
มัมเชีย
หนี
ใจแอนจะยอมขอโทษบ้านเขาหรือยังนะ
ถ้าขอโทษแล้วก็ดีแล้วนะ
เฮ้ย อุ้ยตกใจหมดเลยบ้าไง เออ อืม พอดูดีๆแล้วแกมันก็โซมจริงๆนั่นแหละนะ แล้วจะมันผิดตรงไหนที่ว่าแกโซมอ่ะ อยู่ดีๆก็เตะฉันออกมาเฉยเลยจะบ้านขี้โมโหไอ้ อี อืม อืมแน่นละ
ฝนตกใจแอนจะขอโทษบ้านหรือยังนะ
<laughs> คงขอโทษแล้วล่ะบ้าง <laughs> ตลกจังเลย
อ้าวแก โดนโดนโดนแงบ
ไม่ใช่คนเลวจริงๆด้วย
อืม อะไรหนวกหูยังเลย เออ เฮ้ยอะไรเนี่ยฮะแก ทำอะไรแกแกทำอะไรเนี่ยฮะอ่ะโอ้ย เฮ้ยน้ำนองบ้านเลยเห็นไหม ถ้าแกโสมไปมากกว่านี้จะว่าไงล่ะเนี่ย ฮะ จะ
เดี๋ยวจับโยนออกไปอีกรอบซะเลย
อุ๊ยอย่าอย่านะขอโทษนะ จริงๆแล้วแกคอยปกป้องฉันมาตลอดเลยสินะ ขอโทษด้วยที่ฉันบอกว่าแกโทรม
ฉันก็เหมือนกัน ขอโทษที่โยนนายออกไปนะ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ ใจแอนเพื่อนรัก
เอ้ย บอกเพื่อนรักด้วยเหรอ นี่เจ้าบ้านเพื่อนรักฉันก็กลับมาแล้วนะ
รุ้งนี่นา
อ๋ออ๋อ
ใจแอน
อ่า
จะขอโทษบ้านหรือยังนะ
ฮะฮ่าฮ่าถ้าขอโทษแล้วก็ดีสินะ